สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ขอนำเสนอนะครับเหล็กไหลที่ไม่ได้อัญเชิญนะครับ ไม่ได้ทำพิธีใดๆนะครับ แต่ว่าท่านมาเองถึงห้องนะครับ นี่คือเหล็กไหลที่ประกายออกสี ทางโซนน้ำเงินนะครับ แกมเขียวนะครับ แกมเขียวนะครับ เป็นเหล็กไหลโกปีนะครับ เม็ดเล็กๆสวยงามนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าพุทธคุณยังไง ยังไม่ลองนะครับ แต่ผมจะไม่ลองนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นะครับ บูชานะครับ <coughs> สวยงามมากครับ เม็ดนี้ครับ ประกายฉูดฉาดมาก สวยนะครับ อานุภาพเขาเล่ากันมาก็เหล็กไหลชนิดนี้นะครับ ก็ดีทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ แล้วก็มีเมตตามหานิยมนะครับ สามารถหายตัวล่องหนได้นะครับ สำหรับเหล็กไหลชนิดนี้นะครับ แต่ไม่ใช่คนนะครับ เป็นเหล็กไหลครับที่หายได้ครับผม สามารถสร้างภาพมายานะครับ ได้นะครับ ใครครอบครองนะครับ ก็จะเป็นสิริมงคลนะครับ สามารถปรับธาตุให้กับผู้ครอบครองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรักษาหรือปกปักรักษาผู้ครอบครองนะครับ นี่คือธาตุกายสิทธิ์นะครับ เหล็กไหลโกปีนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ